ความเพียรห้า อี พี สาม Yanee Thong144 อี พี สาม บทสวดมนต์ สิบสองถึงสิบหก ค่ะ บทที่ สิบหก ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทันโยปิติภาคาสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสัน เกสโตปิติภาคาสมิงสุริโยวามาปังกาโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคาโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังมัทนีจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจาอุปารีนันทสีวารีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามามะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาจลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสูตกังทชากังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาเดยสุตกังอากาเสจทนังอาสิเสสาปากาลสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปากาลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตจัสสาวสโตเมสกิเจนะสทา สัมพุท ปัญชเรชินาปัญชรามันจะแมหิวิหารันตัง มหิตเลสาธาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเตวะมันโตสุโคโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโต สังฆานุภาเวนะ อิเจวามันโตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปันทเรติ ชิระปัญชลคาถานิธิตาสาธุ พาหุงมหากาพาหุงสหสมาภินิมิตสาวุทันตังครีเมฆลังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราดิเรกมภิยุตติสสะภราติงโครัมปนาละวะกมักขมทัทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงขชวรังอติมัทภูตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โอคิตาคามัคคทหสคาทุรันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานากาธมุทรังอิวคพินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโทชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมเหติงปูเตนะเทระพุชเคนะธรรมปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิทพุชเคนะสหัทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชยมังคลอัตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอาคินอธิคเมยนโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโทหิตายสาภปานินางปุเรตวาปรมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาตวะเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุโหโตจะสวิทังพระมจาริสุปทาขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปันทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานาลพันตาเทปะทักขิเนภวันตุสาภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต สาธุ ปันติตานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีอุทูเป คะเรโคโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมาทาเนนะภวันเตภูชิตาสุทธิโสทิงกรนเตทาหิราวิหารมันทะเลเทราจมาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปาติอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสาปานะนภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเจปิจะอันทสัมภวาสังเสถาชาตาอัทโวปปาติกา นิยาทินิยาทินิทังธัมมวรังปฏิจักเต ปฏิจักเขเตสพเพปิทุขัสสะการนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชปุคลา สังโฆสังโฆโหตุสมโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกุตตะกุ สัม ธัมโม สัพเพปิธัมมาจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยมาวะธัมเม อริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอาตระชังนิจจังราคันติปุตตกัง เอวัมธัมเมนาราชาโนปะชัง ราคันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวดาอุย อุยโยชนะคาถา ทุกขาปตาจะนิทุขาปยปตาจะนิพพยา โสกปตาจะนิโสภาหุนตุสพเพปิปานิโน เอตาเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมมตัง สัมภตังปุญญังสัพพทังสัพเพเทวามุโนทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโส ต่อไปบทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งความแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ